สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามาอัปเดตสวนผักบ้านย่าจ๋าไม่ได้อัปเดตนานพอสมควรแล้วค่ะ ก็อันนี้นะคะเปปเปอร์มินต์ ย่าจ๋าชำไว้กำลังสวยเลยค่ะ เพราะว่าต้นแม่พันธุ์เขาอ่ะเจอเพลี้ยรุม ดีย่าจ๋าก็เริ่มขยายไว้บ้าง แต่ว่ามันยังไม่เยอะนะคะย่าจ๋าจะอยากขยายไว้อีก มันหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆเปปเปอร์มินต์ หรือใบมิ้นท์นะคะย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่าแต่เมื่อก่อนย่าจ๋าเคยปลูกมิ้นท์ดำ black mint นะคะมันก็หอมเหมือนกันนะคะ แล้วสีเขาก็จะเป็นสีดำใบเป็นเขียวข้างล่างจะเป็นดำก้านใบเขาจะเป็นดำนะคะ เป็น black mint ค่ะ ย่าจ๋าก็มี black mint เลยนะคะ หอมมาก ถ้าใครชอบกลิ่นหมากฝรั่งกลิ่นยาสีฟันนะคะ อันนี้ย่าจ๋าแนะนำเลยสมุนไพรฝรั่งทำ แช่ในน้ำร้อนหรือน้ำเย็นทำเป็นชาเป็นน้ำร้อนนะคะ แต่ถ้าเกิด infuse ก็คือแช่ในน้ำปกติ แล้วก็ทิ้งไว้สักครึ่งวัน แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเหมือนแช่ดอกมะลิอย่างเงี้ยค่ะ ของไทยเนาะก็เอาดอกมะลิลอยน้ำมันก็จะหอมดอกมะลิใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็จะหอมเป็นกลิ่นมิ้นท์ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นโรสแมรี่ของย่าจ๋า ย่าจ๋าอุตส่าห์ว่ามันงามมาก ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วทีนี้พอเมื่อฝนชุกที่ผ่านมาหน้าฝนที่ผ่านมา เขาตายไปค่ะ ตายไปหลายต้นย่าจ๋าตัดออกเนี่ยค่ะย่าจ๋าจะย้ายกระถางให้เขาใหม่อยู่ คือตอนมันงามมากๆย่าจ๋าไม่ได้ขยายนะคะ ตอนนั้นก็คือแบบไกลแบบยังไม่คิดที่จะทำประโยชน์จากเขาก็คือปลูกไว้ เพราะย่าจ๋าว่าจะเอาไปผสมทำสบู่ แล้วทีนี้ก็เลยแบบพอมันเริ่มตายแล้วย่าจ๋าจะต้องใช้งานย่าจ๋าก็เลยรีบมาขยายไว้ แต่ก็ได้แค่มาต้นเดียว คือเดี๋ยวย่าจ๋าจะตัดพวกกิ่งอ่อนเนี่ยค่ะ ขยายอีกเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะขยาย ส่วนพวกขึ้นช่าย กับเซเลอรี่ มันเป็นราสนิมหน้าฝนมาเนี่ยค่ะก็จะประมาณยังไม่หายดีนะคะย่าจ๋าก็ตัดกินเรื่อยๆ ตัดใบทิ้งค่ะ เอาก้านเขาไปกินที่ลายๆเนี่ยค่ะ แล้วก็พยายามสางออกมาใบใหม่เขาก็ขึ้นมาใหม่ก็จะเขียวนะคะ พอหมดหน้าฝนเขาก็จะเริ่มงามแล้วค่ะ ตอนเนี้ยเริ่มดีแล้ว เริ่มดีขึ้นมา ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เรสปัตเวียนะคะ ก็ มันเป็นผักสลัดประเภทหนึ่งนะคะ สวยงามกินอร่อยค่ะ อันนี้ก็คะน้าเคลใบหยิกต้นเล็กนะคะ กำลังสวยงามแต่ยายจ๋าดินมาแล้วขี้วัวมาแล้วยายจ๋าไม่ได้สั่งดินค่ะรอบนี้ยายจ๋าก็จะเอาดินเก่าในกระถางของยายจ๋าไปเทให้หมดเลย แล้วก็มาปรุงใหม่นะคะพอปรุงใหม่เสร็จก็เอามา ใส่ในกระถางใหม่ใส่ในแปลงผักใหม่นะคะ อันนี้ค่ะคะน้าเคลใบหยิกกระถางเล็ก8 นิ้วนะคะโอ้ช่วงนี้กระถางแพงมากค่ะ แพงจริงๆ แพงแบบขึ้น3 เท่า4 เท่าตัวจากที่เคยซื้อเลยค่ะ กระถางแบบแพงแพงแพงมากๆยายจ๋าซื้อไม่ไหวค่ะ ตอนนี้จะหาขวดพลาสติกมาตัดแล้ว ตัดทำกระถางแล้วค่ะ ก็เนี่ยค่ะ สลัด green cos คือสไตล์ของยายจ๋าปลูกผักในกระถางนะคะยายจ๋าจะไม่ใส่ดินเต็ม ขอให้ยายจ๋าเอาก้าลงไปก่อนแล้วยายจ๋าจะมาเติมทีหลัง แต่ซึ่งตอนเนี้ย คือดินที่จ๋าผสมไว้หมดนะคะพอหมดแล้วทีนี้ ที่ย่าจ๋าเคยลงคลิปไปว่าคะน้าไม่ใช่คะน้า กินคอสรุ่นเนี่ยที่เจอฝนแล้วใบเละหมดนะคะ แล้วพอเขาเจอฝนเยอะใช่ไหมคะ ดินเขาจะยุบลงไปเยอะมากต้นกล้าเขาก็จะยืดขึ้นถ้าปกติถ้าย่าจ๋ามีดินผสมพร้อมปลูกของย่าจ๋าไว้ย่าจ๋าก็จะเอามา ใส่ให้เต็มกบโคนไปเลยนะคะ แต่พอดีดินหมดจริงๆค่ะดินที่ผสมไว้หมดเหลือขี้วัวก็หมด ขุยมะพร้าวก็หมดแกลบดำก็หมดก็คือย่าจ๋าก็ไม่ได้ผสมใหม่พอเขาเพิ่งมาส่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้ผสมดินรอบนี้ย่าจ๋าจะผสมเสร็จย่าจ๋าจะเอามากบเลย กบแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะงามไหม อันนี้เขาก็ตัดได้แล้วค่ะย่าจ๋าตัดขายทุกวันเลย ตัดขายไปเรื่อยๆอันนี้ก็พอตัดค่ะแต่ถ้าเกิดเราบำรุงเขาก็จะต้นโตได้อีกค่ะ สวิตช์ชาร์จย่าจ๋า ลบกับหนอนเนี่ยค่ะดูสิ นี่มาวางไข่ไว้อีกแล้ว เนี่ยค่ะเขา ลบกับหนอนอันนี้น่าจะหนอนผีเสื้อแล้วค่ะเขามาป้วนเปี้ยนหลายรอบแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย หนอนตัวอ่อนเขา เนี่ยค่ะมาทำรังวางไข่ไว้ตรงเนี้ย หนอนตัวเล็กๆก็มานะคะเนี่ยรบกับหนอนตลอดเลยเพราะเราปลูกอินทรีย์ปลูกไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีเนี่ยค่ะหนอนเล็กๆเห็นไหมอันนี้เขาเริ่มเป็นตัวอ่อน เนี่ยเขาวางไข่แล้วเขาจะเป็นตัวอ่อน แบบนี้แหละค่ะเจ๊จ๋าก็ไม่ได้ฉีดพ่นสารอะไรเจ๊จ๋าก็มาดูแล้วก็เปิดเก็บแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าเจ๊จ๋าเป็นคนขี้เกียจ ฉีดพ่นสารพวกอย่างนี้นะคะคือเป็นคนไม่ชอบ ฉีดพ่นมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เจ๊จ๋าเป็นคนไม่ชอบฉีดจริงๆถ้ามันเจอบางทีก็แบ่งมันกินไปแบ่งมันกินแบ่งมันตายไปนะคะก็ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะย่าจ๋ายังพาทัวร์ไม่ถึงครึ่งสวนเลยอันนี้ butterhead นะคะดินของย่าจ๋าก็จะประมาณนี้ค่ะดินรอบหลังที่ย่าจ๋าผสมมามันร่วนนะคะ ก็คืออย่างที่ย่าจ๋าพูดนั่นแหละย่าจ๋าแบบว่าไม่เคยที่จะใส่ดินเต็มกระถางในรอบเดียวย่าจ๋าจะเผื่อเติมปุ๋ยคอกดินหมักเพิ่มเติมนะคะอันนี้ย่าจ๋าจะลองเอากบโคนเข้าไปเขาก็เริ่มแบบว่าอยากได้สารอาหารเพิ่มแล้วค่ะเขาห่อหัวแต่หัวเขา ต้นเขาไม่โตนะคะเพราะว่า เขา สารอาหารเขาน่าจะเริ่มหมดแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่า รากเขาลอยอย่างที่ย่าจ๋าเคยลงคลิปไปนะคะว่าถ้าเกิดผักรากลอยเจอฝนเยอะ เราต้องกบโคนด้วยมูลไส้เดือนหรือว่าดินหมักที่เราหมักไว้นะคะก็เป็นทุกอันค่ะอันนี้ ก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันดินเขายุบลงไปแบบครึ่งเกือบครึ่งกระถางเลยนะคะ ที่จริงย่าจ๋าต้องมาพรวนขึ้นมาแล้วก็เติมปุ๋ยคอกลงไป นี่เหมือนกันค่ะ เป็นทุกกระถางนะคะ ก็คือประมาณนี้ แต่ว่าเขาอ่ะพยายามจะโตนะคะ อันนี้ก็พยายามจะโต ถ้าเติมปุ๋ยหมักหรือดินหมักลงไปนะคะ พุ่งเลยค่ะย่าจ๋าเคยลองหลายครั้งแล้วกำลังโทรมๆพอดินเขาเริ่มยุบอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องกบโคนในกระถางอ่ะ มันต้องกบโคนนะคะ ในแปลงผักอะยังไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพื้นที่หากินเขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ในกระถางอ่ะต้องกบค่ะ อันนี้ก็เล็ดปัตตาเวียในกระถางนะคะ เหมือนกันค่ะดินทุกกระถางย่าจ๋าใส่ไม่เต็ม ถึงเต็มเขาก็จะยุบลงไป ยิ่งเจอฝนแล้วยิ่งยุบนะคะ อันนี้ค่ะก็ butterhead ในกระถางนะคะ ก็สวยงาม อันนี้ช่วงบ่ายมาจะไม่ค่อยเจอแดดค่ะฝั่งเนี้ย เอา ช่วงโซนนู้นจะเจอแดดทั้งวันค่ะ แต่โซนชั้นตรงนี้นะคะ จะเจอแดดช่วงอุ้ยทำไมอันนี้ย่าจ๋า รดน้ำไม่ถึงเหรอเมื่อกี้รดน้ำไป รดน้ำผ่านต้นนี้ไปได้ไง ดูดินแห้งเดี๋ยวย่าจ๋าต้องหิ้วบัวรดใหม่นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะเรดปัตตาเวีย เดี๋ยวพาดูอีกหน่อยนะคะ พาดูด้านหน้าก่อนแล้วกัน ค่ะ อันนี้ต้นกระสังนะคะ กระสังย่าจ๋าที่มันเกิด ในกล่องผักบุ้งที่ย่าจ๋าตัดไปนะคะ แล้ว เขางามมาก แล้วย่าจ๋าคือเอาเม็ดกระสังมาโรยโรยไว้ย่าจ๋าเอา ทำน้ำผักปั่นเม็ดกระสังที่เขาแกะย่าจ๋าก็เอามาเทลงในกล่องผักบุ้งเลยค่ะ แล้วเขาก็เกิดแบบนี้ค่ะ เต็มเลย เดี๋ยวย่าจ๋าจะทำยำผักกระสังกิน เดี๋ยววันนี้ไม่ว่าง พรุ่งนี้ไม่ว่าง อีกสัก2 วัน อันนี้ค่ะก็ เป็นเรดแรบบิทกำลังเริ่มฟื้นตัวนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็น green cos ในล้อยางนะคะ สวยแล้วค่ะ พร้อมตัดกินค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวยายจ๋ารอผักชุดในกระถางในแปลงอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาจะได้ ตัดให้ลูกค้า เพราะเขาสั่งไว้เขาอยากได้ green cos เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะหมดแล้ว อันนี้ก็ผักกาดขาวที่เหลือนะคะ อันนี้ก็ เป็น ผักกาดหอมอิตาลี สภาพก็จะต้นกล้าเขาไม่สมบูรณ์ค่ะยายจ๋าเสียดาย อันนี้ก็ผักกาดหอม อันนี้ต้นทงเทงค่ะ นี่ผักกาดหอมอิตาลี ส่วนผักบุ้งรอบนี้ย่าจ๋าไม่โอเคค่ะ แต่เดี๋ยวย่าจ๋าจะตัดออกให้เขาแตกใหม่ ธาตุอาหารเขาหมดแล้วค่ะ มันเป็น เพี้ยลงด้วยค่ะ เนี่ยเพี้ยลงใบแล้ว เดี๋ยวย่าจ๋าจะตัดออก ต้นข่าของย่าจ๋า เนี่ยค่ะ ดอกชวนชม ดอกชวนชมสวยๆเลยนะคะย่าจ๋าถ่ายให้ดูข้างสูง ดอกชวนชมนะคะ ชวนชมสวยๆค่ะ ก็ลงมา อันนี้ค่ะ ก็เหลือแค่นี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าก็จะตัดให้หมดเลยเดี๋ยวเคลียร์แปลงนี้ค่ะ เรดแรบบิทนะคะเหลือแค่นี้นะคะ2 กอ 4 กอ 5 กอ 6 กอเหลือ6ต้นค่ะเดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าตัดหมดเลยเอาไว้กินด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็น butterhead แปลงผัก นี่ค่ะแปลงผักสูงๆแต่เนี้ยค่ะเห็นไหมถ้ากบโคนนะคะ เขาจะ ใหญ่ขึ้นแล้วเขาจะอวบขึ้นอันนี้ต้นกล้าเขายืดมากค่ะยืดมากแล้วดินเขายุบลงไปโคนเขาก็จะลอยแบบนี้เหมือนย่าจ๋าทำคลิปไปเพราะย่าจ๋าชอบเอาใบไม้ใส่ในใต้แปลงนะใส่แบบนี้ค่ะ ใส่ในใต้แปลงแล้วดินกบ แล้วเขาก็จะยุบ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 ลงไปเรื่อยพอยุบยุบลงไปเรื่อยปุ๊บ รากต้นผักเรายิ่งกล้าเขายืดอยู่แล้วอ่ะ เขาก็จะ ยืดขึ้นมาแบบนี้ค่ะโคนเขาจะลอยขึ้นมาอันนี้ต้นกล้าที่ไม่สมบูรณ์ที่ย่าจ๋าลงคลิปไปว่าย่าจ๋าลง ไปทำกินนะคะเพราะว่า ดินหมดอะไรหมดถ้าดินไม่หมดย่าจ๋าก็กบไปแล้วถ้ากบเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ย่าจ๋าผสมดินเสร็จย่าจ๋าจะกบให้หมดเลยเอามาไล่กบทุกต้นเลยค่ะเดี๋ยวจะทดลองกันไปดูนะคะว่ามันจะได้ผลจริงไหมถ้าย่าจ๋าไม่ตัดหมดก่อนนะคะย่าจ๋าถ้าเกิดกล้าผักย่าจ๋ารอบหลัง มันพอที่จะลงกล้าเมื่อไหร่ย่าจ๋าก็จะตัดหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรดปัตตาเวียทั้งแปลงเลยนะคะที่เห็นนี้ก็คือ มะระขี้นก ที่ย่าจ๋าทำปุ๋ยหมัก เนี่ยค่ะถ้าเกิดวัชพืชพวกนี้เกิดขึ้นเราถอนต้นเล็กๆเนี้ยเราก็ถอนเลยเดี๋ยวย่าจ๋าวันนี้ย่าจ๋ารีบย่าจ๋าจะไม่จะ คือปุ๋ยหมักที่ย่าจ๋าพืชสดนะคะที่ย่าจ๋าทำไว้มันมีทั้งเถามะระขี้นกแล้วก็เถาอะไรต่างๆที่เป็นวัชพืชนะคะเขาเริ่มงอกขึ้นมาเป็นเมล็ดของเขาที่แก่แล้วมันหมักไม่ ขี้วัวมันร้อนไม่พอค่ะถ้าเกิดว่าเรา อยากให้เขาตายไปจริงๆหมักจริงๆนะคะต้องใช้ลำละเอียดค่ะลำละเอียดหรือลำหยาบก็ได้แกบด้วยก็ได้ค่ะแกบดิบก็ได้เอาหมักทิ้งไว้ ลดจุลินทรีย์อะไรให้เขาแบบเรียบร้อยแล้วเขาจะเมล็ดเขาก็จะไม่งอกค่ะดังนั้นคือได้ผลค่ะแต่ย่าจ๋าแกบก็ไม่มีลำมันแพงนะคะย่าจ๋าแบบเป็นเกษตรลดต้นทุนแล้วก็ไม่อยากเพิ่มต้นทุนเกษตร ในแปลง เกษตรคอนกรีตในป่าคอนกรีตแบบว่า ลดต้นทุนค่ะไม่เน้นซื้ออะไรเยอะแยะนะคะก็งามในระดับหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เรดปัตตาเวียก็กำลังเริ่มอันนี้ต้นกล้าเขาก็ยืดเหมือนกันค่ะแต่ย่าจ๋าก็คือปลูกลงไป ลึกๆหน่อยแล้วก็ดินย่าจ๋าไม่ได้เอาใบไม้ผสมข้างล่างมันก็ไม่ยุบเท่าไหร่นะคะ ย่าจ๋าก็เอาปุ๋ยหมักพืชสดย่าจ๋าที่ทำไว้นะคะที่ลงในคลิปไปใครอยากรู้ก็เข้าไปดูในคลิปของย่าจ๋านะคะไปย้อนดูปุ๋ยหมักพืชสดของย่าจ๋าพาปลูกลองไป search หาดูก็ได้นะคะไปค้นหาใน YouTube ดู ก็เนี่ยค่ะย่าจ๋ามากบข้างหน้าแปลงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นปุ๋ยหมักพืชสดเหมือนกันเรดปัตตาเวีย แล้วก็ผักกาดหอมอิตาลี ก็มะระขี้นกมันเป็นปุ๋ยหมักในกระสอบปุ๋ยหมักพืชสดในกระสอบที่ย่าจ๋าทำไว้แล้วก็ ย่าจ๋ามาโกยดินจากข้างล่างในแปลงขึ้นย่าจ๋าน่าจะลงคลิปไปเลยนะย่าจ๋าก็จำไม่ค่อยได้นะคะจะไปลองค้นหาดูนะคะ ที่ลงคลิปไปแล้วก็โกยดินแปลงเก่าขึ้นมาแล้วก็เอาปุ๋ยหมักพืชสดในกระสอบย่าจ๋ามาเทใส่ข้างบนย่าจ๋าก็ปลูกผักเลย เดี๋ยวพวกมะระขี้นกย่าจ๋าก็จะถอนออกเหมือนกันค่ะแต่ย่าจ๋าแบบเสียดายจะลองดูว่าจะถอนใส่ในกระถางแล้วเอาไปฝากบ้านหลานที่ บ้านหลานที่ร่มเกล้านะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะ ไม่รู้เขามีหรือเปล่าแต่ย่าจ๋าอยากเอาไปให้เพราะว่าเขากินแล้วแบบมันลดเบาหวานดีเนาะ ลดเบาหวานลดอะไรพวกนี้ดีมันมีประโยชน์อันนี้ค่ะแปลงที่ว่าย่าจ๋าโกยดินขึ้นแล้วปลูกเลย ก็กำลังงามนะคะ กำลังงามแต่โคนลอยเหมือนกันค่ะอย่างที่ย่าจ๋าบอกถ้าย่าจ๋ามีดินผสมพร้อมปลูกย่าจ๋าเอามากบโคนแล้ว ก็คงจะโตดีมากกว่านี้ อีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวคงจะหมด เพราะว่าย่าจ๋าจะตัดเคลียร์แปลงให้หมดเลยพอดีกับรากผักย่าจ๋าพร้อมลงประจวบกับหน้าหนาวพอดีลมหนาวมาแล้ว ก็งามนะคะแต่ว่า ถ้าได้กบโคนด้วย ดินหมักที่ย่าจ๋าทำไว้นะคะจะโอเคมากเลย แต่วันนี้ขอเวลาอีกวันหนึ่งที่จะทำงานในบ้าน ช่วงเย็นอาจจะมาย้ายก้านะคะถ้าเกิดย่าจ๋าเสร็จงาน สำหรับคลิปนี้ก็นานแล้วค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าก็พาทัวร์สวนผัก ก็ครบรอบมาประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่คือ สะระแหน่ สะระแหน่อันนี้เคล ในกระถาง นี่ค่ะก็เดินเดินรอบบ้านแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้สวนผักย่าจ๋า หูเสือด่างนะคะหูเสือด่างย่าจ๋าชอบหอมนี่ค่ะถ้าเกิดเราทำเป็นไม้แขวนไม้ประดับมันจะสวยแบบนี้ค่ะ สวยย่าจ๋าถ่ายให้ดู อันนี้ย่าจ๋าถ่ายยังไม่หมดทุกอันนะคะก็คือนี่ค่ะหูเสือด่างย่าจ๋าแขวนไว้แบบเนี้ยเขาสวยนะคะย่าจ๋าชอบมาก ใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรค่ะแต่ย่าจ๋าชอบนะคะหูเสือด่างชอบจริงๆ เป็นอะไรที่ปลูกง่ายตายยากแล้วกลิ่นเขาดีแล้วกินก็มีประโยชน์นะคะ หาติดปลูกติดบ้านไว้สักกระถางก็ดีนะคะ ถ้าเกิดคนกินผักยากก็อาจจะ ไอ้นี่หน่อยนะคะก็สวยจริงๆนะคะไม่ได้สวยเล่นๆนะคะสวยจริงๆเนี่ยค่ะ หูเสือด่างพาชมสวนผักบ้านย่าจ๋านะคะหูเสือด่าง ไปมุมนี้ค่ะเรดปัตตาเวียเห็นไหมคะ สวยๆ เดี๋ยวย่าจ๋าแคปรูปไป ลงเฟซบ้างดีกว่า นะคะหูเสือด่างสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าถ่ายให้อีกมุมหนึ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็มาพาชมสวนผักแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ